อาม่าจุ่มครั้งแรก
บาร์บอมคือเราต้องแช่น้ำมันถึงจะออกเป็นมอนชิชิ
หมายถึงว่าแช่ทั้งลูกอย่างนี้เหรอ
คิดว่าใช่นะคะนะคะ อันนี้ซื้อแยกมันจะออกเป็นมันคือตัวการ์ตูนตัวนี้
อ๋อ
ซึ่งงงมากเพราะว่าแกะออกมาแล้วมันหน้าตาอย่างเงี้ย
และในนี้มีอยู่หกตัวเหรอ ในนี้มีอยู่ตัวเดียวเราก็ต้องลุ้นว่าเราอยากได้ตัวไหน
นะ
อ๋อมันมีหนักน้ำหนักด้วยเนาะ
ใช่
อาม่าอยากได้สีสีทอง
ไข่มุกจะได้ตัวนี้ ชมพ
ชมพูแล้วดูใครจะสมหวัง
ู โหลน้ำวันนี้น่าจะได้เนาะพอดี
นะ
มันอยู่ในนั้นแหละมากแต่มันจะอยู่ยังไง
อ๋อมันอยู่นั่นน่ะเออโอเค
หนึ่งสองสาม จุ่มครั้งแรกค่ะ
ไม่ลง
อย่าไปเข้า นั่นไหนมอนชิชิอะ
ไหนล่ะ
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
อาม่า
มอนชิชิ โอ้
โอ้ยเออน่ารักอ่ะ
เหลือนี้แช่น้ำแล้วพองได้อีกไหม
น่ารักน่ารัก เหมือนกับว่าเออเพิ่งคลอดอ่ะ
ดูเลย
<laughs> น่ารักเห็นไหมเห็นไหม
อ่า
น่ารักเลยเนี่ย